ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ แต่เราไม่บอกหรอกว่าบ้านของใคร ใช่ไหมโทนิก
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เลี้ยงหมูครับ
ไหนหมูอะ แล้วเนี่ย อะไรขำขำก็ขำออกมาดังๆมันขำอยู่ในใจไม่กล้าขำมีมารยาทสุด <laughs> ตอนนี้หมูแคระทั้งสิบเจ็ดตัวก็มาอยู่ที่บ้านของพวกเราเว้ เรามาทำให้หมูมีความสุขกันเถอะ Happy Pig เปิดกล้อง อุ้ยอุ้ยชอบชอบ อ่ะตัวนี้อาบน้ำเสร็จแล้วอุ้ยตัวหอมฉุยเลย
ตัวนี้เหนียงใหญ่มาก
ว้าย โอเคอาบน้ำเสร็จแล้ว finish
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาน้องไปกินนมกันนะครับ
ป้อนนม เฮ้ ดูสิว่าหมูจะนอนไหม เอาหมูนอนนะคะ นอนเป็นเพื่อนหมู อยากป้ายขี้ตาออกมากเลย